เวระมะณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา นั่นก็ไต่เทียน ครับทำใต้เล็กน้อยเล็กละหอละสามละสาม มันเหมือนไปครับ ไปครับ ต้องการเรื่องใส่เรื่องละบาทนะครับ คันเล็กง่ายๆก็ต้องได้ครับตั้งอยู่ ครับ
สำหรับตอนนี้ภาพพี่น้องเมืองบรรยากาศ
ที่ห้อง
ก่อน
เที่ยว
กันนะครับ
ษาแต่ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อเราไปถวายเทียนเนาะ นะครับเข้าไปถวายเทียนครับใน
ช่วงนี้ภาพพี่น้องเมืองบรรยากาศ ไลฟ์สด
ถวายเทียนในช่วงออกพรรษานะครับในวัดบ้านทอง ขอให้พี่น้องในสว่างสวยมีแสงเทียนกำลังสิทายอยู่
ช่องเกียร์ เอาเบิ้งผู้ใดจะขอกล้อง
ประสานฝันมาจากอำเภอสมเด็จกับสถานไทยลูก นำไป โอสถท่านใดล่ะเขาจะมึงเอาครับงานนั้นไปเพิ่น มีสี่แยกใส่บริการทางอยู่ของสั่ง ครับฉะนั้นครับพี่น้อง
เก็บภาพบรรยากาศให้ชมกันนะครับ
โสกันได้แห้งแล้วมันจะออกเนาะ มันเสียงแซวแซวอยู่พี่น้องวัดหนองปลา มาทำบุญข้าวสากนะครับมาทำบุญประเพณี ครับพี่น้องมากันหลายนะครับเดี๋ยวนี้ยังมาถ้าเป็นโควิดเนี่ยกลุ่มเห็นทางยัง
สวัสดีคนดู 1,000 คนครับเข้ามาแล้วนะครับ
ลังไหลเทมาอยู่
เอาทักทายกล้องหน่อยครับ
นะครับ 5 โมงพอดีครับเป็น5 โมง5 โมงพอดี นะครับจากพี่น้องเขาก็ตั้งจิตตั้งใจ คันเข้ามาถ่าแบบมาแบบทำพิธีแล้วมันก็บ่ดีเนาะ นะครับให้มันมาพร้อมเพรียงกันสักก่อนถึงแม้ว่ามันสิ5 โมง
พี่น้องกำลังเบิ่งบรรยากาศสดๆที่วัดบ้านถ้ำปลานะครับ
เจ้านี่ก็สิ ฉันข้าวเดียวก็ละไปเศร้าอยู่มันกินฉันแล้วไม่ไหม้มันว่า
ที่วัดบ้านถ้ำปลานะครับ
เนาะ ครับฉันแล้วเขาถวายสังฆทานแล้วมันจะเสียพร ให้พรแล้วมันก็สิสิด น้ำใส่ข้าวสากให้เฮา นะครับสิดน้ำสิดหยังสิดน้ำมนต์ใส่ เพื่อ ความศักดิ์สิทธิ์ ญาติพี่น้องเฮาก็จะรับผลบุญผลทาน นะครับเฮาก็ลงไปยาย นะครับลงไปยาย เพิ่นก็สิตีกลองสักวันจังใหญ่ครับให้สัญลักษณ์ญาติของเฮา
นี่คือข้าวสากครับ
เดี๋ยวนี้นั่งเต็มเงินวัดอยู่ครับญาติเฮาเลยแต่ว่าเฮาเดี๋ยวบ่เห็นเพิ่นซื่อๆนะครับนั่งกจอเต็มเตียอยู่หั่นล่ะ พาเขานะครับเต็มวัดแล้วเลยแต่ว่า แต่ว่าเพิ่นเห็นเฮานี่ ญาติเฮา ว่าลูกกูมาบ่เนาะ เพิ่นก็สิเอาหาลูกเพิ่นนะครับ เพิ่นสิเอาหาลูกเพิ่น แม่ย่านานี่ก็สิเอาหายายดำเนาะ แม่ย่านาพระเยซูสิเอาหาลูกสาวนะครับ คันลูกสาวมาเพิ่นสิให้เลยว่า เพราะว่าเป็นหยังลูก
เดี๋ยวมาเบิ่งทั้งบรรยากาศทางด้านนอกจักหน่อยครับ
มา ก็สิว่าจังซี่ล่ะ เพิ่นจ่มอยู่บ้าน เพิ่นจ่มอยู่เมืองสวรรค์นะครับ เพิ่นบ่ได้รับของทาน
สวัสดีครับ
บุญรักษา สาธุ สาธุ โอ้ วิสาร
กำลังไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่ง
เป็นเฮาสิบ่เห็นเพิ่นเอากระตาก เพิ่นสิบ่ได้เอา เพิ่นสิบ่ได้เอาขี้เมือเด้ เพิ่นเอาของทิพย์เมือนะครับ เพิ่นเอาของทิพย์เมือ เพิ่นมาจับเอา เฮาบ่เห็นเพิ่นจับเอาดอก แต่ว่าของเฮาก็สิอยู่คือเก่า แต่ว่าเพิ่นเอาไปแล้วนะครับ เพิ่นเอาไปแล้ว
นี่คือบริเวณวัดบ้านถ้ำปลาครับ
ครับ เมื่อเฮา
ไลฟ์สดบรรยากาศพี่น้อง ลงมาเอาขวดน้ำครับเมื่อกี้นี่
10 นาที เพิ่นเอาแล้ว เพิ่นก็จั่งเก็บเอา
บัดนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งด้านในกันจักหน่อยครับ
นะครับ เก็บไปหลายน้ำไปบูชาเจ้าที่เจ้าภูมิ หรือว่าแม่โพสพ ตาแห้งจังซี่ล่ะครับ เฮาไปบูชาเพื่อให้ข้าวนาอุดมสมบูรณ์ เพิ่นจะอยู่ได้กินเนาะนะครับ เพิ่นจะอยู่ได้กิน เพิ่นก็คงสิภูมิใจเจ้าที่เจ้าภูมิของเพิ่นก็ได้ ฉะนั้นเฮาก็
มื้อนั้นโทรไปหาน้อง
ไปตาม
ตอนใด
ประเพณี
น้องเห็นรูปขึ้นอยู่ แต่ว่าน้องบ่ได้รับ
ของเฮาล่ะครับพี่น้อง
จักแล้วเราจำบ่ได้เด้
ถือว่า
หลายมื้อแล้วแม่นบ่ เอาโทรศัพท์มาบ่
ต่างคน
กดเบิ่งดูมันแจ้งบ่
พร้อมเพรียงเฮียงหน้ากันมาเฮ็ดบุญมื้อเช้านี่ก็เต็มศาลาครับพี่น้อง มื้อเช้านี่ มื้อเช้านี่
ปานใดเนาะ
พี่น้อง
กดเบิ่ง กดเบิ่ง
ศาลานี่ส่ำเก่ากับเดี๋ยวนี้ล่ะนะครับ เพราะว่ามื้อเช้านี่ต่างคนก็
ย่างไปหา
ไปทางวัดป่าเนาะ
เดี๋ยว
ส่วนหนึ่งก็ไปทางวัดป่าครับ เพราะว่าญาติที่ทางพุ้นก็มีนะครับ ส่วนหนึ่งก็มาทางนี้ครับ ก็บ่เป็นหยัง มาทางนี้วัดบ่มีหม่องนั่งครับ มาทางนี้วัดบ่มีหม่องนั่ง มีทางเข้าบ่ล่ะ ไทเฮาคือเอาล่ามไปกันประตูครับแท้
ใส่เปียกนี่ เปียก
แต่งผ้าขาวซะ แต่งผ้า แต่งผ้าที่เป็นปูเป็นปลานะครับ เอากะแต่งมา ครับ สำหรับเขา
แจ้งบ่
เขากระยาสารทเฮาก็เอาใส่
ต้องเขาความบอกพี่นะ คอยจะ
กะละมังไว้นะครับ เพื่อเฮาสิได้ถวายนะครับ ทีละเอามา
เอาพี่บ้าน เอาลูกพี่บ้าน
ใส่พระธาตุ มีพระธาตุหลายกันใส่เป็นแปดพุ้นละ
แจ้งอยู่ แจ้งอยู่
สี่ ครบองค์พุ้นละ สี่องค์
บัดนี้เฮาแชร์คนอื่นเบิ่งนำ เฮาแชร์ไป
เนาะ
แชร์ไป
เอามาจับนำกัน
แชร์ผู้อื่นเบิ่งนำ
เขากระยาสารทนำกันครับ เขาสากนำกัน
นี่แชร์หมู่นี่ แชร์ไปเบิ่งนำ
เอาแบ่งใส่ถาดใส่หยัง
แชร์หมู่
จักสี่
โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เนี่ย น้องว่าลูกอิหยัง
อันนี้คือเฮาแชร์ให้คนเบิ่ง คนเป็นเพื่อนเฮาน่ะ เขาเห็นเฮาเบิด มาแชร์นี่ก็ได้นะ เพื่อนเราแชร์เลย
น้องบ่กล้ากดน้อง
แชร์ไปเลย
ขอบคุณหลายๆมื้อนั้นน้องได้กดน้องเดินหาพี่อยู่
เนี่ยไปทำอยู่นั่น
พี่น้องเฮากะ ใกล้ยอดกันแล้วเนาะพี่น้องใกล้สิมาเบิดแล้วล่ะเป็นส่ง ครับ หรือ
เอามาที่
เหลือก็สิบ่หลาย
เบิ่งสินะเบิ่ง
เฮากะ
แชร์ผู้ใดก็แชร์ไปเรื่อยๆเลยนี่แชร์นี่
ช่วงนี้ท่าน
ภาพสด
พระเดชพระคุณเจ้านะครับ ท่านกำลังสิขึ้นมา กำลังสงฆ์ ครับ
เราก็บอกมันเบิ่งไลฟ์สดนำเบิ่งไลฟ์สดได้ว่าซั่น สำหรับช่วงนี้พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศที่วัด บ้านถ้ำปลานะครับ มื้อนี้เป็นบุญข้าวสากนะครับ บุญข้าวสากที่วัดบ้านถ้ำปลานะครับ
พระเขาก็แลกลงมาเด้อพระเขา ลงมา
ทักทายกล้องหน่อย ทักทายกล้องหน่อย กำลังไลฟ์สดจะเปิดอันโทรศัพท์เบิ่งด้วย
อีหยังนะ
กำลังไลฟ์สดอยู่
นั่งไลฟ์สด
มีโทรศัพท์บ่
มีอยู่
เอาเปิดเบิ่ง เปิดเบิ่งเจ้าของ
เปิดเบิ่งเจ้าของ เปิดเอา
ยายดู ยิ้มกันน่ะ เห็นคักเลยอยู่นี่
เอาจับไป จับแง่งแง่งใส่หมู
วาย มันเสียคนจับไป
เอาจับนี่มาสิเฮ็ดโทรศัพท์ให้
จับไป
จับไปนำ เสียเปียจะเสีย เอาแย่ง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 คนนำ เสียเปียจะเสีย
นั่นเฟซ โอ้ย ใหญ่กูอวยได้ตัว ได้ไง ลูกไอ้สัตว์
มันมาหาเขาแน่
โอ้ อันนั้นดีวะ
หาไปทาง
อันนั้นอีนางเห็นคักกะโม อีนางเห็นคักกะโม ได้ดูเห็นคัก
เพราะว่าสารเขียนผิด เขียนชื่อของเขียน
เอาแล้ว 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 ยกมาข้างหน้า
นี่ไปทางบน
โอ้ย จริงกว่านั้น สิได้บ่ล่ะภาพเพิ่น ถ่ายภาพจริง
มีอันนี้บ่ มีเน็ตบ่ มีเน็ตบ่
มีตัว มี
อยากคอมเมนต์ คอมเมนต์ไปเลยนะ ชวนมาทำบุญมันก็บอกไป คอมเมนต์เลย มาที่บ้าน
เดี๋ยว
สวัสดีครับ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศที่วัดบ้านถ้ำปลานะครับ มื้อนี้เป็นบุญข้าวสากครับ มื้อนี้ ซูมจักหน่อย ซูมจักหน่อย เดี๋ยวนี้กำลังสิเอาพาข้าวไปถวายพระนะครับ